ดูครับ ธารินก็อยู่กับแม่เขาครับนั่น นี่ก็อยู่กับพ่อเขานี่ <laughs> มีคาก็อยู่กับแม่เขาครับ มีคาแม่บุญลานะครับ <coughs> กันยาก็อยู่กับพ่อครับเนี่ยไม่ไปไหนเลยครับ ติดพ่อครับ ดู ดูครับธารินไปนู่นแล้วครับกับแม่ แม่บุญลาก็ไปนู่นเลยครับกับ มีคา กับมีคานะครับ แม่บุญลากับมีคา ดูนี่ครับกันยาอยู่กับพ่อเนี่ยครับ มาละไปหาแม่วันดีแล้วครับ โอ้ยเจอแล้ว เจอแล้วไม่รู้